อันนี้ชุดนี้ไปไหนย่า
น้ำเจอแล้ว
ตัวนี้เศร้า
เช่าเช่าลูก
เพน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  อันเลยอยู่นั่นน่ะเพนน่ะเอาอีแม่อันนึงน่ะสุดนึง
อันนี้เพน
เพนน่ะลุงเสือ
นี่
เพนมันกับสองวัดได้
อันนี้เพนอันนี้เพน
เพนสองวัด
น้ำ
แยกกันแม่ เพนมันได้สองอันเพนน่ะสองวัด
โต๊ะปลาไทยบ้านนี่คือเพนบ่
เพน
เพนเอาลงให้ตรงละ
เพนกับเพนไม่ได้สองวัด
เพนแต่มันแยกเป็น3ชุดเลยว่ะ
แม่
เอาไว้ตรงนั้น
ไปฮอดวัดนะเอาตัวเช้าลงก้อนเด้อ ตัวเพศนะไปวัดโพดเอาไปวัดตัวโพดนะ
วัดเขาโบสถ์
ไปเอาดอนหน้าโพดพุ่นละ
ตู้เทียน เขียนไว้
เอาตัวเพศเฮาไปวัด
ตัวนั้น ลงนี้นะ
แต่ว่าตอนเช้านี่เจ้าไปวัดห้วยบงแล้วลงก้อนเด้อเด้อ เจ้าเอาลงก้อนเด้อไปวัดห้วยบงอันสันเช้านะ
ไปนำกัน
คนละสันแล้วไปโลดตอนนี้นะ ไปโลดพวกไม่อ้อมคำแรก
วัดนี้เนาะ
เอ้า คนที่รู้ต้องไปด้วยนะ
ก็สำหรับภาคเช้าของมื้อนี้นะครับก็ทาง แม่บ้านเนาะนะครับทาง ย่าอาชินะครับป้าไทยบ้านน้องปุ๊นะครับแล้วก็ทางอีกหลายคนหลายท่านเนาะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการทำกับข้าวนะครับก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากหั่นก็ เตรียมความพร้อมนะครับเอาขึ้นรถนะครับแยกนะครับ เป็นวัดเป็นวัดไปนะครับซึ่งจะมีในส่วนของภาคเช้าแล้วก็ในส่วนของ ภาคบ่ายเนาะนะครับตอนเที่ยงชั้นเพลนะพี่น้องนะครับ แล้วก็หลังจากหั่นนะครับก็นี่ ลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อนะครับก็ได้มาเอาแค่นะครับ เอาแค่ที่เป็น ในส่วนของเม่งเนาะ นะครับขึ้นรถพีอาทิตย์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะไปที่วัด ห้วยบงเลยนะครับ ส่วนภารกิจของใบยางนะครับก็ เป็น บรรทุกนะครับ เม่งนะครับที่ ใส่ใน ส่วนกองบุญนะครับ โอ้ยตกใจเบิด
อ๋อนั่ง เล่นรถเพิ่นซื้อ
จ้า นะครับ ก็ มื้อนี้กับโซเฟอร์คนใหม่เนาะเพิ่นได้ ใบ ขับขี่มาเป็นที่เรียบร้อย
ไป
ท่านใส่บาตรน้ำเพิ่นอยู่ บ้านเนาะ
จ้านี่ก็กำลังเดินทาง พาย่าพาไปที่ วัดบ้านห้วยบง พอดีลุงป้ารออยู่นั่น พอดีไปฮับเขาแล้วก็ เฮาก็พากันไป บวชบ้าน จักวัดเขาอยู่สายบ้านม่วงเขาว่าน่ะยา
อืมบ่แม่นอำเภอบ้านม่วงบ่
แม่นอำเภอบ้านม่วงแต่ไม่รู้ว่าอันจังอันอยู่วัดอยู่ซิเลอ
เอาไปส่งลูกหลานโรงเรียนก่อนเนาะ
แม่น
ส่งลูกหลานโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยก็
ส่งลูกหลานโรงเรียนเรียบร้อยไปรับยาผ้า
ครับผม
แล้วก็เข้ามาเอาข้าวอีโยน ว่างปู้ว่าข้าวมันไม่พอ
โอ้ข้าวอัน
ข้าวเพล
โอ้ข้าวเพล
กับข้าวเพลเพราะว่าเพื่อนเพื่อนบวชแล้วกับเพื่อนกับเพลน่ะนะ
คือกับ โอ้หมายว่ากับข้าวเขาเอาไปแล้วแต่ว่าเราเอาข้าวไปเสริมเนาะ
เอาไปแล้วเหลือแต่ข้าว เอาข้าวไปเสริม
เออครับครับครับ
แล้วก็เฮากับ ไปวัดแล้วก็เลยไปโบสถ์
ครับผม
แล้วก็ เฮากับ
เตรียมตัวรับพรจากพระใหม่ก่อนนะครับ
สัพพโลภวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพ รมติกันตังนิพุตตังภวาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี สะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ นี่เพิ่งบวชยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับ สงสัยจะได้ประมาณ3 พรรษาผมว่าเนาะ ครับ สาธุ ใช่ครับ นี่ยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับยังได้ขนาดนี้ ถ้า3 พรรษาเป็นอุปัชฌาย์แน่นอนผมว่า โอ้โห
เปิดใจรู้สึกยังไง นะครับผมเองไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อนะครับผมยังปลื้มใจแทนขนาดนี้ นะครับ โอ้ย นะครับไม่ใช่ว่า จะเกิดแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับถ้า ไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศลจริง นะครับไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้หรอกครับ นะครับตอนนี้ ก็ได้แล้วเลขเด็ดไปแล้ว โอ้ยกำลังทำให้เศร้าอยู่เลยทำให้ซึ้งอยู่ไปทำให้ตลกซะอีกแล้ว นะครับเลขเด็ดนะใครอยากได้ไปกับมหาชิตนะครับลุงเอาด้วย เอาญาติๆไปอนุโมทนาบัตรด้วยนะครับใครซื้อที่หนึ่งแปลงซื้อที่สองแปลงใส่ชื่อเข้าไปด้วยมันเป็นบุญกุศล
สองคนนะบุตรธิดา กันหากับชาลี
ชิ
นะ
เชิญทางนี้หน่อย
เด็กๆก็จะชอบนะผลไม้มากนะลุงช่างก็ดูชีวประวัติ
เดี๋ยวชี้มานี่ก่อน
นะเป็นภาพที่อยู่ผนัง วัด นะภาพที่ปู่ผ่องเคยเก็บไว้
มัน
ในบ้าน
มีหัวข้อของชี้นะหัวข้อหนึ่งนะ
พอเห็นมะม่วงเนี่ยอยากได้
เอามาแก้หัวข้อ
นะอยากได้มาเป็นของตัวเอง แต่หลวงปู่จะบอกว่า หลวงปู่จะบอกว่า บักหัวแดง มึงอย่าไปเด็ดนะมะม่วงนะ ถ้ามึงเด็ดมะม่วงในวัดมึงจะเป็นเปรต นะตายไปจะไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะจะเป็นเปรตเป็นสัมภเวสี นะ นั่นคือปริศนาธรรมที่หลวงปู่เคยสั่งสอน นะลุงช่างมาอันนี้ประวัติย่อๆนะเดี๋ยวจะทำเป็นหนังสือออกมา โอ้ยเรื่องเล่ามีเยอะนะ ไม่ใช่แค่ที่วัดบ้านหนองเยี่ยมนะที่ผมไป อยู่กับหลวงปู่ไปอยู่กับหลวงปู่ไม่พอไปอยู่กับหลวงตาที่วัดบ้านตาด อีกตำบลหนึ่ง อันนั้นเดินไปเหมือนกันสมัยก่อนไม่มีจักรยานโอ้ยกว่าจะได้จักรยานคันหนึ่งเนี่ยนะต้องเก็บเงิน จักรยานคันละเท่าไหร่สมัยนั้น ผมว่าไม่ถึง100 บาทสมัยนั้นจักรยาน
พ่อผมมีจักรยานคันแรกยี่ห้อฮัมเบอร์
นะ
2,500 บาทคันใหญ่ๆเลยตะแกรงข้างหลังใหญ่ๆบรรทุกข้าวได้
โอ้
อันนั้นแพง
ครับ
นะครับจักรยานคันแรกของตระกูลนะครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าคันเล็กๆก็ประมาณ800 บาท
ประมาณนั้นพี่
ครับ
ราคาหลักร้อยเนาะ
ครับหลักร้อย
หลักร้อยก็ว่าได้
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล